พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก พระเจ้าเสด็จมายังประชากรด้วยพระเมตตา การพบพระองค์จึงต้องเปี่ยมด้วยความสำนึกขอบพระคุณ และมีความชื่นชมยินดี ทุกคนต้องมีความเชื่อและสัตย์ซื่อในพระเจ้า สิ่งนี้จึงจะเป็นที่พอพระทัยพระองค์ คนทั้งหลายจะไม่ขาดแคลนสิ่งใด เมื่อดำรงชีวิตในความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า พระองค์ประทานความสุขสันติ ซึ่งเราจะได้รับรู้จากพระคัมภีร์ที่พระเจ้าตรัสถึงคนทั้งหลาย ล้วนต้องรีบไปแสวงหาพระเจ้า และเขาเหล่านั้นจะได้พบพระเมตตา เขาทั้งหลายต้องมีพระเจ้าองค์ความจริงในความคิด ให้สันติสุขของพระเจ้าได้ทรงครอบครองในจิตใจ และสิ่งที่ประชากรผู้มีความเชื่อในอดีตได้ปฏิบัตินั้น ทำให้ชาติต่างๆโดยรอบได้สังเกตเห็นในสิ่งที่ผู้มีความเชื่อได้รับ ซึ่งในปัจจุบันพระศาสนาจักร จะมีการเพิ่มขยายอย่างยิ่ง เพราะการที่คริสตชนที่อยู่ท่ามกลางคนต่างศาสนาได้ทำให้เขาได้เห็นถึงผลแห่งความเชื่อ และคนทั้งหลายจะได้มาแสวงหาพระเจ้า อย่าเป็นแบบชาวอิสราเอลที่กลับไปติดตามรูปเคารพ ประกาศกได้ทำนายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำเร็จบริบูรณ์ในอนาคตคือ เมื่อคนที่ได้เห็นพระเจ้าทรงพระกรุณาตามที่ประชากรได้ทูลขอ พวกเขาจะรู้สึกดีในการติดตามพระเจ้า ให้พระองค์ทรงอยู่กับเขาทั้งหลาย คริสตชนที่ยึดมั่นในพระเจ้า เราต้องนำคนอื่นมาเป็นเหมือนเราด้วย เราต้องยินดี โดยไม่ใช่เพราะจำนวนที่มีมากมายได้เข้ามาร่วมอยู่กับเราด้วย แต่เราและคนเหล่านั้นต้องดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระเยซูเจ้าด้วย ที่นำสู่การมีส่วนในอาณาจักรความสุข เพราะพระเจ้าประทับอยู่ด้วย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าโปรดทรงนำเราทุกคนให้ได้มีความเชื่อที่เกิดผล โดยสามารถเผยแผ่ความเชื่อไปยังคนทั้งหลายด้วย
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระรับศีลแล้วนั้น ทั้งชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด